มาแล้ว
Please stand behind the yellow line.
ตกสถานีนะ เราก็พยายามหาทางออกฝั่งตะวันตกโอ้โหทางออกอะไรทางเกิน ถึงจะเดินออกมาผิดมันก็ไม่ได้ไกลหรอก
Thank you for your mail.
สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่สถานี Nippori นะกำลังจะเดินทางไปที่สถานี Ikebukuro เพื่อไปรับจาก Tokyo Wide Pass ที่จองออนไลน์ไว้นะ ก็ฝาก Subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ เมื่อกี้ทางไหนไปไหนนะ ออกดูอีกทีก็ได้ เสร็จไป Ikebukuro ชินจูกุนะ 10ไปโตเกียว ของ11ไปเลย
はい、大丈夫です。はい。すいません。ブルーの名前ですね。はい。ブルーですね。はい。すいません。
ถูกมาถูกต้อง เรียกว่าสถานี Ikebukuro ชานชาลา11อันนี้ก็ขบวนผ่านไม่จอด รอขบวนต่อไปแล้วกัน และที่สถานี Nippori นะมันจะมีสถานที่ท่องเที่ยวที่อยู่ใกล้ๆนี้นะก็คือยานากะกินซ่านะออกทางประตูฝั่งตะวันตกนะ
本日も JR 東日本をご利用くださいましてありがとうございます。今度の12番線の電車は
นี่ก็ เป็น บริเวณของ
10時21分発
Nippori นะ จะรอขบวนถัดไป
各駅停車南浦和行きです。
ขบวนนี้มันไม่จอด ตู้กดน้ำให้กินอะไรไหมนะ แล้วทำไมไม่รอตรงนี้ ก็รอยามาโนเตะไป
まもなく
Ikebukuro
12 番線に各駅停車
เดี๋ยวแค่ ขึ้นรถไป
南浦和行きが参ります。
ก็ แค่นั้นนะ
危ないですから黄色い点字ブロックまで
คงไม่ต้องบันทึกตลอดทางนะ
お下がりください。
The local train will arrive shortly
まもなく
on track
11 番線に池袋、
12. Please stand behind the
ま もなく
新宿方
yellow line.
10 番線に
面行きが参ります。
上野東京方面行きが参ります。
危ないですから、黄色い点字ブロックまで
危ないですから黄色い点字ブロックまで
お下がりください。
Your attention please.
お下がりください。
แล้วทำไมก็ต้องพูดพร้อมกันแล้วนะ
The train bound for Ikebukuro and
แต่คนญี่ปุ่นเขาคงฟังออกแหละ
Shinjuku will soon arrive on track number 11. For your safety, please stand behind the yellow line.
มาแล้ว
日暮里、日暮里。ご乗車ありがとうございます。
จาก Nippori ไป Ikebukuro เดี๋ยวได้ดูว่าในรถมันบอกอะไรบ้างนะ แต่เดี๋ยวไปลองเสียงที่หลัง
ご乗車ありが
12番線の京浜東北線ドアが閉まります。ご注意ください。
1 2 3 4 5 6 6สถานีนะ ถึง Ikebukuro 6สถานีนะครับ มันมีเวลาบอกนะ ที่ อะไรวะ ใช่ตัวเลขที่ขึ้นมีบอกว่าอีกกี่นาทีถึงนะ Ikebukuro 13 นาทีนะเมื่อกี้
次は池袋、池袋、お出口は左側です。湘南新宿ライン、埼京線、東武東上線、西武池袋線、地下鉄丸の内線、地下鉄有楽町線、地下鉄副都心線はお乗り換えです。 The next station is Ikebukuro, JY13. The doors on the left side will open. Please change it for the Shonan Shinjuku Line, the Saikyo Line, the Tobu Tojo Line, the Seibu Ikebukuro Line, the Marunouchi Subway Line, the Yurakucho Subway Line, and the Fukutoshin Subway Line.
ご乗車ありがとうございます。この電車は山手線内回り大崎行きです。まもなく池袋に到着です。車内にお忘れ物、落とし物なさいませんようご注意ください。お出口変わりますね、左側です。
池袋、池袋。ご乗車ありがとうございます。
ถึงแล้ว
次は
Ikebukuro
目白に停まります。
โอ้โห ยี่ห้อนะ โอ้ ขอชื่อสิ คนนั้นกระเป๋ากูยังไม่ว่าง เสาเกต นั่นเกต โอ้
6番線ドアが閉まります。
ถึง Ikebukuro จะไปที่
ご注意ください。
JR East Travel Service Center
次の電車をご利用ください。
ที่จำได้ในแผนที่ Google คือมันอยู่ทางฝั่งตะวันตกของสถานี เราก็พยายามหาทางออกฝั่งตะวันตก เดี๋ยวขอดูป้ายก่อน แล้ว เดี๋ยวยังไม่เจอ จำได้มันอยู่ทางสายฟุกุโตชินนะ ใช่มันอยู่ทางนั้น West Exit ใช่แล้วแหมยังจำได้ ไหนวะ ออกอยู่ไหนวะ อ๋อ West Exit เพราะว่ามันอยู่ทางฝั่งตะวันตก เราก็ต้องเดินไปทางนั้นก่อน ไปเมโทรมารุโนชิฟุกุโตชิน วันนี้เราไป West Exit โทบูใช่แล้วฝั่งห้างโทบู เดี๋ยวขอรับพาสก่อน เดี๋ยวน่าจะหาข้าวกินฝั่งนี้ West Exit ทางซ้าย อ้าวแล้วมันมีต่อเอสด้วยแหม แม่ กลัวกูจะออกถูก ไหนวะ อ๋อนี่ไง แล้วมันเขียนไม่ป้ายขัดตอนทำไมเนี่ย ใช่ไหมวะใช่สิ พยายามจำเป็นภาพให้ได้ว่าอะไรมันอยู่ ตรงไหนของสถานีนะแล้วเราก็ หาทางประตูทางออกทางฝั่งนั้นนะ ก็ไม่น่าจะหลงเนาะ เพราะว่าJR East เที่ยวซีเซ็นเตอร์เนี่ยคือในแผนที่อยู่ฝั่งตะวันตกอยู่แล้วพอเราออกมาประตูฝั่งตะวันตกเนี่ย มันก็น่าจะเจอมันไม่น่าจะ ลงไปทางไหน แต่ทางออกขึ้นข้างบนอยู่ไหนเนี่ย ตอนนี้รู้สึกมันจะ ทางมัน เป็นใต้ดินเข้าไปตลอดนะ เดี๋ยวกัน แถว ยังไม่เจอสักทางออก 15เดี๋ยวทางนี้เนาะ 15โอ้โหทางออกอะไรทางเกิน ดูที่จะขึ้นมาออกตรงไหนเนี่ย เข้าห้างโทโบไปเลยป่ะเนี่ย นั่นไงว่าแล้ว นี่ไง ออกมาปุ๊บ ตึงตึง มันต้องอยู่ทางนี้ คือถึงจะเดินออกมาผิดมันก็ไม่ได้ไกลหรอก ถ้าเราออกมาถูกฝั่งเด้อเพราะว่าสถานีนี้นอกจากมาต่อรถ ไปคาวาโกเอะแล้วก็ยังไม่ได้ เคยมาทำอะไรนะ อ้าวมาออกกันในซอยเลยนี่หว่า อ๋อคือจริงๆ แต่ถ้าเดินไปเมื่อกี้มันเป็นทางแบบใต้ดินไงออก มา จากหน้าสถานี ซึ่งสถานีอยู่ไหนอยู่ทางนู้นเนี่ย นะแถวๆนี้จำได้ เพราะเห็นร้านค้าร้านเนื้ออยู่ นี่แหละนี่แหละโทโม เออ ทำไมมันหน้าตาแปลกๆ มันต้องอยู่แถวนี้สิ ไม่เราจะยังไม่เปิดแผนที่ JR ถูกแล้วนี่ไง เห็นไหมเมื่อกี้ออกเดินเลยไปทางนู้น โอเค นะคะ JR ก่อน หาก่อน เดี๋ยวหาอีเมลยืนยันการจองแป๊บหนึ่งนะ คือในวัน ที่เราจองแล้วในวันที่รับเนี่ยมันก็จะอีเมลมาเตือนเราด้วยนะให้เราไปรับนะ I have a reservation Tokyo Pass and ticket.
Now pick up Tokyo Wide Pass. はい、あとで。The measure passport, please.
Yes, certainly. The passport.
はい、thank you.
ขั้นตอนการมาขอรับพาสนะก็ง่ายๆเราแค่แจ้งเขาว่าเราได้จองพาสไว้ หรือเราจะมารับพาสนะ แล้วก็ยื่นอีเมลยืนยันการจองให้เขาดูนะ แล้วเดี๋ยวเขาจะขอพาสปอร์ตเรา หลังจากนั้นก็รอนะ
The Tokyo Wide 3 days starting tomorrow,
Yeah.
18, 19, 20.
Yes. Yeah.
Seat reservation tomorrow 新宿 to 大月。
Yeah.
うん。で、19新宿河口湖、河口湖新宿、ラスト20、池袋東武日光、アドル。
Yeah.
うん。はい。じゃあ、all reservation pick up now. Is that okay? うん。You got to pick up, okay? はい。Thank you, passport.
Yeah.
Thank you for your mail. はい。では、the Tokyo Wide Pass 3 day pass starting tomorrow, 20 last 9, 18 to 19. The Wide Pass, you cannot change the day.
Yeah.
This is 3 days only. あとはit's information.
Yeah. Yeah.
あと、Wide Pass, please, anytime insert your automatic gate through the gate, please pick up ticket.
Yeah.
And this is caution, Tokyo Wide Pass cannot reshoot for any reason. You have to keep 3 days.
Yeah.
あと、make a reservation tomorrow, 新宿 to 大月、新宿 7:30, Express Azusa 3, the car number 5 seat number.
Yeah.
19th, the Shinjuku to Kawaguchiko, Shinjuku 7:30, direct Fuji Excursion Express, the car number 3 seat number.
Yeah.
Return Kawaguchiko Shinjuku, Fuji Excursion 48, 536.
Yeah.
The 20 is the Ikebukuro to Tobu Nikko, Ikebukuro 737, is Nikko 21, car number 6, seat number. The return Tobu Nikko Ikebukuro 439, Spacia Nikko 4, car number to seat number.
Yeah, okay, good.
This is
Yeah.
envelope.
Yeah. Thank you.
Thank you very much.
ありがとうございました。
ありがとうございました。
ก็เสร็จแค่นี้เลย อย่าลืม Subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วย แล้ววันนี้ก็มารับ Tokyo Wide Pass นะที่ Ikebukuro นะ ได้มาครบนะ เป็นพาสสำหรับ 3 วันนะ แล้วก็คือตั๋ว จองตั๋ว ฟูจิเอ็กซ์เคอร์ชันนะ